สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการช่างซ่อมรื้อนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเครื่องเจียร์ makita ครับก็ตัวนี้ก็เป็นรุ่น 9556HP นะครับนี่นะครับเป็นตัวรุ่นที่มีสวิตช์ด้านล่างแบบนี้นะครับอาการที่มาคือตัวนี้เครื่องไม่ทำงานนะครับคือดับเลยไม่ว่าเราเสียบปลั๊กเปิดยังไงนะครับวิธีเช็คนะครับเบื้องต้นให้เราเสียบปลั๊กก่อนนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็เปิดสวิตช์อย่างนี้แล้วขยับสายดูนะครับเพื่อจะเช็คว่าสายไฟเรามีการขาดด้านในหรือเปล่านะครับส่วนมากแล้วถ้ามันขาดจะขาดแค่ช่วงนี้นะครับให้เราลองขยับดู ขยับไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เรายังเปิดสวิตช์ไปอยู่นะ อย่างตัวนี้ขยับแล้วก็ไม่ทำงานนะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราใช้มือหมุนดูว่าหมุนได้ปกติไหมนะครับ ตัวนี้ก็หมุนได้ปกติเนาะแต่สังเกตเห็นนะฮะ จะมีเสียงแปลกๆอยู่ด้านในนี้นะครับปกติมันจะไม่มีแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปแกะดูกันนะครับที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวแปรงถ่านเหมือนเดิมแหละ นะครับดูเสียงแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเราไปแกะดูกันเลยนะครับ ตัวนี้วิธีการแกะก็ง่ายๆครับมีแค่สกรู2ตัวเองนะครับเป็นไขควงแฉกนะครับให้เราคลาย2ตัวนี้ออกแล้วก็ดึงฝาสีดำตรงนี้ออกนะครับไปกันเลยครับ แล้วก็ดึงออกเลยนะครับค่อยๆงัดออก เช่นะครับแบบนี้ให้ออกทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้ก็ออกได้เลย แบบนี้นะครับ นะครับจากนั้นให้เราลองสังเกตดูว่ามีรอยช็อตรอยไหม้ตรงไหนด้วยตาเปล่าก่อนก็ได้นะครับเบื้องต้น โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราที่เราจะเช็คเป็นจุดแรกเลยนะครับก็คือตัวแปรงถ่านของเราเนี่ยแหละนะครับ ก็คือแค่ใช้ไขควงดึงออกมาเลยนะครับ นี่นะครับตัวแปรงถ่านตรงนี้นะครับที่เราจะเอาออกนะครับ ให้เราดึงปลดขั้วตรงนี้ออกก่อนนะสังเกตเห็นมีขั้วเสียบไว้อยู่นะครับก็คือเราจะใช้ไขควงงัดก็ได้หรือว่าใช้คีมบีบดึงออกมาก็ได้เนาะแล้วแต่ถนัดนะครับ นี่เอาออกมาอย่างนี้นะครับปลดขั้วมันก่อนนะแล้วก็ต่อไปก็ ปลดสปริงออกมาไว้ด้านบนแบบนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็ดึงแปรงถ่านออกได้เลยนะครับ โอเค แปรงถ่านตัวแรกนะครับตัวนี้ปกตินะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็แกะเหมือนเดิมเลยเนาะนะครับ เจอแล้วครับ เป็นตัวนี้นะครับแปรงถ่านสังเกตเห็นอะไรไหม สังเกตเห็นจุดที่มันโผล่ออกมาตรงนี้ไหมครับตัวนี้คือเป็นตัว auto นะครับ auto ของแปรงถ่านเนาะซึ่งมันก็จะตัดระบบการทำงานของมันไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแปรงถ่านเราลดเยอะไปแล้วมันเกิดการแตกแล้วทำให้ตัวทุ่นของเราเสียหายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว auto นะครับป้องกัน safety ของตัวทุ่นมอเตอร์ของเครื่องเจียร์เรานะครับ โอเคตอนนี้เราก็เจอสาเหตุแล้วนะครับสาเหตุก็แปรงถ่านหมดนั่นแหละครับพูดง่ายๆเลยนะครับ คือสังเกตเห็นตัวนี้นะมันจะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับตัว auto นะ นี่นะครับตัวที่มี auto จะมีลักษณะแบบนี้ ก็จะมีหมุดตรงนี้ลง ครับ เอาเราใช้ไปใช้ไปปุ๊บมันถึงระยะที่มันหมดแล้วอย่างเงี้ยฮะตัวสปริงตัว auto นี้มันก็จะเด้งออกมาแค่นั้นเองนะครับหลักการทำงานของมัน ประมาณนี้นะครับตัวแปรงถ่านวิธีแก้ก็แค่เปลี่ยนแปรงถ่านใหม่แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็น CB 325นะครับ ของ makita แท้เลยนะสังเกตเห็นนะครับ Auto Cut Off Bus เนี่ยฮะก็คือ ตัดระบบแปรงถ่านอัตโนมัติแค่นั้นเองนะครับ โอเควิธีการแก้เราก็แค่เสียบตัวแปรงถ่านใหม่เข้าไปได้เลยเนาะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ใส่แปรงถ่านตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปลอง test เครื่องกันดูนะครับ ว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่าเนาะ โอเค ก่อนอื่นเราประกอบก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเค ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่สกรูกลับเข้าที่เดิมเลยนะ โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลอง test เครื่องกันเนาะ เราได้เปลี่ยนตัวแปรงถ่านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็แค่เปลี่ยนแปรงถ่านเอง อาการเบื้องต้นก็สามารถเช็คด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้ยาก ส่วนตัวที่มีแปรงถ่านแบบออโต้แบบนี้ก็ไม่ได้มีกันทุกรุ่นครับ ก็จะมีเป็นบางรุ่นที่เขามีมาให้นะครับ ข้อดีของแปรงถ่านออโต้แบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยไม่ให้ตัวทุ่นของเราเสียหายเกิดจากแปรงถ่านเราหมดนะครับ ถ้าตัวเราใช้เป็นแปรงถ่านของยี่ห้ออื่นหรือว่าเป็นของปลอมของอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ที่มีออโต้อย่างเงี้ยบางทีมันเกิดการแตกได้ครับ พอมันแตกปุ๊บ มันก็ทำให้เศษแปรงถ่านมันไปหมุนโดนตัวทุ่นของเราเกิดการเสียหายนะครับ อาจจะทำให้ต้องเปลี่ยนทุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ ราคาแปรงถ่านก็ 150 บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ผมจะฝากทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ